เอาได้ได้ได้การได้การยังได้การอยู่ได้การอยู่ แมงมัน
ตัวละห้าร้อย
ตัวละห้าร้อย
ว่าแม่มัน
แมงมัน
สวัสดีครับ พี่น้องป้องไป พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ กับนอนนาพาหากิน เดี๋ยวบ่าวเปียวพามาเกี่ยวเขาครับมื้อนี้ ทีมงานเกี่ยวเขาน้ำท่วม
เจ้าดอก
น้ำท่วมให้นาจักหน่อยครับผม
เดี๋ยวข้าวเจ้าดอกเอา
อันนี้ อันนี้เขาเขาเขาเจ้า เขาเจ้าดอ
เจ้าดอก
ขออยากกินนานะครับ
เขาขายมันแล้วนอกจาก
มาครับพี่น้อง มีเกียวบ่ครับ มาเกียวน้ำกันเด้อ <laughs> ต้องมีอาวุธ
ตัวละห้าร้อย
แมงมัน
ตัวละห้าร้อย
ตัวละห้าร้อย
ว่าแม่มัน
แมงมัน
แมงมันตัวละห้าร้อย ขายข้าวไม่ได้ถึงห้าร้อยแต่ขายแมงมัน
ก็เป็นแต่ไปว่างไอ้ ว่างเกี่ยวเขาก็ไปหาแมงมันก่อน น้ำเขาเฮ็ดปักกีเฮ็ดปักกินมาได้
มันลำน้อย
น้ำหน่อย ต้องเขาหน้าปีไว้เฮ็ด
เฮ็ดได้อยู่บ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
สมัยยังน้อยนี่เนาะ
อืม
ย้อนไปสามสิบสี่สิบปีที่แล้ว เป่าจนตา
<laughs> เบาจะตาตูนแล้ว
เป่าจนตาดูนไปเลยเนาะเป่าแบบ เป่าแข่งกันหะนะ
บ่ได้เป็น
บ่เป็นนะพี่บ่ได้บ่ได้ เอาได้ได้ได้การได้การยังได้การอยู่ได้การอยู่ยังใช้ได้ เนี่ยของลินสมัย
เอาเป่าจะตาปีนละ
ของลินสมัย สามสิบปีที่แล้วเนาะ
เป้าไปเป้ามาไปต้นทั้ง
<laughs>
ฟัง เบิ่งดีๆเด้อเสียงปีหรือว่าเสียงหยัง เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่น่ะ
แมงมัน
ฮะ เห็นบ่
งูเหรอ
มันหยัง
อีหยัง
บง
บงเหรอ
บ่ เนี่ย
แมงมัน
กำลังมันอยู่เนี่ยแมงเลย
แมงมัน ใช่
เออ
จับแมงมันได้
ตากล้องถอยออกถอยออก
ไว้ยันเป็นแมงบงเนาะ
นี่นะครับ
แมงมัน
ยังเนี่ย
มันสิมันสิอยู่น้ำกกเขาเนาะ
อืม
มันสิอยู่ตามกกเขากินแซ่บให้ได้นี่
มันว่า
กินดิบก็ได้เนาะยายรวม
อืม เอาเก็บไว้
เมื่อกี้นี้เอาเมื่อกี้นี้เอาเมื่อเราตั้งหลาย เราคิดกระโต
ว่าอ่า
นี่เลยแต่อดีต
เกี่ยวมาเท่า
ว่าอันนี้แมงมันเด้อครับแมงมัน
ตาจันจะให้
ยังมันครับ
โองมาใส่มันนะ
เออปัญหาความใส่ทั้งมันฉันลืมซ้ำ
บางคนก็กินดิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวกับข้าวงาน เอามือมาหา
เนาะ จามใส่ไม้เนาะโอ้ยจี
อาจจะ
หอมกรุบเลยแล้วกินกับข้าวเหนียว
ไม่ได้จะเกี่ยวจะติดเลยนะ
ฮะ เอาดักบืนออกเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวแล้วแล้วบัดนี้ให้หนึ่ง
ยังอ่ะ
โอ้
ข้อบ่
มะขอก็ยังมีอยู่นานาไฟนะ
จากอิสาน
เดี๋ยวมันนั่นเลย
มา
<laughs>
เอ็นพิวใหม่เลย
อืม
เอ็นพิวไหม อืมเห็ดอะไรซะ
เห็ดอันใหม่แล้ววะเนาะฟิวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งหาปงมัน ลำใหญ่ๆกว่า
นี่แหละค่ะสิพัดเกี่ยวแล้วก็พัดสิคันนาเพราะว่าน้ำ แล้วค่ะน้ำพวกนะ
ตัวใครอยู่ถูก
ครับ น้ำยังไหลเลย
มันบเดียดมันเดียดแห้งครับนี่ กระจามันหมั่น
ดูน่าจะวันพุธ พุธเหรอพุธวันนี้ค่ะได้เงินค่ะได้เงิน
มาเด้อครับมาเกี่ยวข้าวนำกัน
เงินเขาอ่ะ
ถ้าแล้วพัฒนาอยู่ตรง
ทางนี้เกี่ยวเรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวไอ้เขียวๆนั่นยังไม่ทันได้แก่ครับจงไว้ก่อน
ลงหน่อไม้พระเจ้านั่นแหละ
เรา ค่อยกลับมาเกี่ยวทีหลัง ส่วนเลยไปหุ่นเป็นข้าวเหนียวนะครับ ส่วนที่เกี่ยวนี่ธงที่เกี่ยวนี่เป็นเจ้าเจ้า
นั่นพวกมันเร็วหมดเดียว ไล่นี่ก็หกร้อยละ
บรรยากาศอ่า มาเริงแดดออกหน่อยเดียวฝนสิตกแล้ว
ตกอื่นน่ะบ่ตกแล้วล่ะหมดละ มันมีบ่ไหนว่าหมดละมื้ออื่นแล้ววันอังคาร
นะ บ้านหอม ผักสะแงง
ไปแยงเก่งหนู
เก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ อันอันนั้นบ่ได้เกี่ยวข้าวได้มันบ่ แค่อย่างนั้นเกี่ยวข้าวติ เกี่ยวหยัง
กินมะข้อ
หวานบ่
หวาน
หวานเอาตายไม่เอาเรื่อง
ยังมีเหลืออยู่เด้อ กกละหน่อย
หวานหวานแต่ตายไม่เอาเรื่อง
หวาน
มันอยากมันอยาก อันนี้มันละเนาะมันอยากห่วงมันละ
หวานบ่หวานเบิ่งตา
หวานตาย ข้าวนิ่มไปข้าวละเต๊ะ
ใส่เบิ่งหน่วยมันเนาะ แกะเบิ่งเนาะ
โอ้
นี่เนื้อมัน รสชาติ หวานอมเปรี้ยว ไป ของลินเด็กน้อยสมัยก่อน
จำได้ปะครับ หืม โอ้มันคือบ่ดัง
มันต้องบีบบ่แม่นบ่ มันต้องบีบลีลอลีลอให้มันแตกไหม อ้าวดังเสือ <laughs> เอ้ย ย้อนยุคเนาะสมัยก่อนโอ้ยม้วนให้เด้อของดินชิ้นนี้อ่ะ
เสียงเป่าแล้วขโมยลงมา
เอา
คือมาดังแล้วบัดนี้เอาเอาไหม
ขโมยลงมาเลย
ของลินสมัยนั้นมันละ ฮิตฮิตเด้อ นอนให้นอนหน้ามันละคักเด้อ
แซมมาเบิ่งดูบัดนี้ เห็นปะ ของเล่นสมัยเด็กหน่อย
อันละบาท
โอ้ยคักเด้อสมัยเด็กหน่อย
อันละบาท
แอลให้พ่อเฮ็ดให้เกี่ยวเขา
อ่า อันนี้อันนี้มันเป็นอีกแบบนึงเนาะ ครับ แบบนี้
<laughs> กะว่าวกะว่าวอ่ะ
เอาที่ทำการ มัดเลยนะครับ อ่า เขานี่เป็นข้าวเจ้า ที่เราเกี่ยวเมื่อกี้นี่ครับเป็นข้าวเจ้าดอก มัดแล้วก็ รอ รอรถภาษีครับผมทีเดียวขายเลยครับ ส่วนบางทางนี้ จะเป็นข้าวเหนียว เอาไปสกินครับ ส่วน ต้นนี้เขากะทิ มัด มัดไปถารถตีเขามาสีครับผม มาได้ครับพี่น้องมาเกี่ยวเขาต้องกันโอ้มามัดเขา
อันนี้เขามานั่นมัด มัดละเท่าไหร่นะมัดละบาทบ่
ฮะ
เขาสิมาสี
มันระบาด
อืมมัดละบาทก็คือขายเลยบ่ได้เอาไว้กิน เฮากะสิ มัดทั้งเปียกๆนี่เลย ก็คือสิโยนขึ้นโยนขึ้นถ้ารถเขามาก็คือ โยนขึ้นโยนขึ้นรถเลย เนี่ยโยนแบบนี้เลยขึ้นรถขึ้นรถเลยค่ะ
นะครับ รอสีครับ
มันจะตีผมมีค้อน <laughs> บ่มีค้อน
สุดยอดครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับพี่น้อง ช่วงนี้ บ่าวเปียวนอนนาพาหากิน มาเกี่ยวเขากันครับ ฮอดนาเกี่ยวเขาแล้วครับผม สำหรับ ทงนี่กะทงเขาเจ้านี่กะเบิดละครับ เดี๋ยว อี พี หน้าค่อยว่ากันไหม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ